ระบบสุริยะของเราเป็นที่น่าพิศวง ซึ่งมีดวงอาทิตย์และสิ่งต่างๆโคจรอยู่โดยรอบ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบและตั้งชื่อดาวเคราะห์แปดดวงในระบบสุริยะของเรา เราอาจจะเชื่อว่าเรารู้จักมันค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ youcurious จะนำข้อเท็จจริงที่น่าสนใจและแหวกแนวมาฝากคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าระบบสุริยะของเราเป็นเพียงหนึ่งในห้าร้อยกว่าระบบสุริยะในกาแล็กซีทางช้างเผือกนี้ เดาได้ไหมว่าระบบสุริยะมีอายุเท่าไหร่ ถูกแล้วมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปี ตอนนี้คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะเพิ่มขึ้นไหม ถ้าใช่ก็มาเริ่มกันเลย มีดาวฤกษ์ในกาแล็กซีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีระบบดาวเคราะห์ และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือดวงอาทิตย์ของเรา ดาวเคราะห์แปดดวงที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท ดาวเคราะห์ชั้นในและดาวเคราะห์ชั้นนอก การแบ่งนี้จำแนกตามส่วนประกอบของดาว ดาวเคราะห์ชั้นในมีดาวพุธ โลก ดาวศุกร์ และดาวอังคาร เนื่องจากดาวเหล่านี้ประกอบด้วยวัสดุที่เป็นหินจึงมีดวงจันทร์ไม่กี่ดวงหรือไม่มีเลย ดาวเคราะห์เหล่านี้ไม่มีวงแหวนและพื้นผิวเป็นของแข็งแล้วก็ค่อนข้างเล็ก ดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดและอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด แต่ก็มีขั้วโลกเหนือที่เยือกเย็น นี่เป็นดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิช่วงกลางวันและกลางคืนต่างกันมาก อุณหภูมิบนดาวพุธสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสในช่วงกลางวัน และอุณหภูมิลดลงถึง ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสในช่วงกลางคืน มีแอ่งอยู่เยอะแยะบนพื้นผิวของดาวพุธ ซึ่งเกิดจากการชนของอุกกาบาตและดาวหาง หนึ่งปีบนดาวพุธผ่านไปไวมาก เพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด จึงใช้เวลาไม่นานก็ครบรอบ และดาวพุธก็ใช้เวลาแค่ แปดสิบแปด วันบนโลกในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ถ้าคุณอยู่บนดาวพุธ คุณจะได้ฉลองวันเกิดในทุกสามเดือน ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สอง และเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเรา ในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์หนามาก มีลาวาไหลกระจายอยู่เต็มไปหมด และเมฆกรดซัลฟิก ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด ทั้งในแง่ของขนาดและลักษณะวงโคจร มันเป็นดาวเคราะห์ที่มีภูเขาไฟเยอะมากที่สุด มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลูก และดาวศุกร์นั้นไม่มีบริวาร โลก บ้านของเรา ใกล้ๆกับดวงอาทิตย์ยังมีดาวเคราะห์ที่มีน้ำและสิ่งมีชีวิต โลกเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีชั้นบรรยากาศเหมาะกับสิ่งมีชีวิต การหมุนของโลกจะช้าลง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิวินาทีทุกๆศตวรรษ ซึ่งทำให้มีวันมากขึ้น คุณรู้ไหม โลกออกห่างจากดวงอาทิตย์ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรทุกๆปี โลกเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่จะได้เห็นสุริยุปราคาเต็มดวง เพราะเราอยู่ที่นี่เราจึงคิดว่าเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโลกแล้ว แต่ไม่จริง ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเกี่ยวกับดาวเคราะห์ที่เป็นบ้านของเรา ในขณะที่คุณกำลังดูวิดีโอนี้ ดาวเทียมกว่า สองพันหกร้อยหกสิบหก ดวงกำลังโคจรรอบโลกอยู่เพื่อถ่ายรูปวัดค่าต่างๆ ช่วงในการสื่อสารและอีกเยอะ แล้วมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับโลกอีกเหรอ เออ เราอยู่ที่นี่ก็ดีพอแล้วนะ ดาวอังคาร คุณรู้ไหมว่าดาวอังคารมีพายุฝุ่นที่ใหญ่ที่สุดและกินเวลานานที่สุดในระบบสุริยะ มันถูกเรียกว่าดาวเคราะห์สีแดงก็เพราะฝุ่นเหล่านี้เต็มไปด้วยสนิมเหล็กในชั้นบรรยากาศ อุณหภูมิเฉลี่ยของดาวศุกร์อยู่ที่ลบหกสิบสามองศาเซลเซียส ดาวอังคารมีภูเขาที่สูงที่สุดในระบบสุริยะซึ่งสูงเกือบสามเท่าของเอเวอเรสต์ และก็มีหุบเขาที่ลึกและยาวที่สุด สี่พัน กิโลเมตร ถึงระยะเวลาในหนึ่งวันบนดาวอังคารจะพอๆกับโลก แต่หนึ่งปีบนดาวอังคารนานถึง หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันบนโลก ค่อนข้างจะเหมือนกับโลกของเราไหมล่ะ เออ ก็ไม่ขนาดนั้นนะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าครั้งหนึ่งมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านปีก่อน มีการพิสูจน์แล้วว่าเคยมีน้ำอยู่บนพื้นผิวของดาวอังคาร มาที่ดาวเคราะห์ชั้นนอก ซึ่งมีทั้งดาวแก๊สยักษ์อย่างดาวพฤหัสและดาวเสาร์ และดาวน้ำแข็งยักษ์อย่างยูเรนัสกับเนปจูน ดาวเคราะห์เหล่านี้มีดวงจันทร์หลายดวง พื้นผิวไม่ได้เป็นของแข็ง มีระบบวงแหวนและมีขนาดมหึมา ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา เส้นผ่านศูนย์กลางก็ใหญ่กว่าโลกถึงสามเท่า มีจุดสีแดงใหญ่ๆที่เชื่อว่าเกิดขึ้นจากพายุที่กินเวลานานถึงสามร้อยปี ดาวพฤหัสจริงๆแล้วเป็นกลุ่มแก๊สที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียม และก็มีมหาสมุทรไฮโดรเจนเหลวอยู่บนดาวพฤหัสด้วย จากบันทึกพบว่ามีดาวหางชนดาวพฤหัสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และได้ทำลายชั้นบรรยากาศของมัน ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองในระบบสุริยะ ดาวเสาร์เหมือนบอลลูกใหญ่ที่ทำมาจากไฮโดรเจนและฮีเลียม โครงสร้างรูปหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าประกอบด้วยแก๊สอยู่รอบๆขั้วโลกเหนือของดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีวงแหวนเจ็ดวงที่สามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ธรรมดา หนึ่งวันบนดาวเสาร์มี สิบ ชั่วโมง สี่สิบสอง นาที ในขณะที่หนึ่งปีนั้นนานเกือบ ยี่สิบเก้า ปีบนโลก ยูเรนัส ยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นอันดับสามในระบบสุริยะ มันเอียงได้อย่างมีเอกลักษณ์ เนื่องจากมันชนเข้ากับดาวเคราะห์ขนาดพอๆกับโลกทันทีหลังจากก่อตัวขึ้น ยูเรนัสนั้นก็โคจรในทิศทางตรงกันข้าม หนึ่งวันบนยูเรนัสเท่ากับ สิบเจ็ด ชั่วโมงบนโลก หนึ่งปีบนยูเรนัสเท่ากับ แปดสิบสี่ ปีบนโลก มันเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เย็นที่สุดดวงหนึ่งในระบบสุริยะ ซึ่งมีอุณหภูมิพื้นผิว ลบสองร้อยยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส เนปจูน ดาวเคราะห์ที่อยู่นอกสุดของระบบสุริยะ เป็นดาวที่เย็นที่สุด เนปจูนเป็นดาวเคราะห์ที่มีลมแรงที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งอาจจะเร็วถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเสียงซะอีก หนึ่งวันบนดาวเนปจูนเท่ากับ สิบหก ชั่วโมงบนโลก หนึ่งปีเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีบนโลก เนปจูนนั้นประกอบด้วยน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่ ยาน Voyager ทู เป็นเพียงยานลำเดียวที่เข้าใกล้เนปจูนมากที่สุด เอาละหวังว่าเราได้มอบข้อเท็จจริงที่น่าสนใจให้คุณรู้ และได้จุดประกายความสงสัยเกี่ยวกับกาแล็กซี่กว้างใหญ่ที่เราต่างเป็นส่วนหนึ่งนี้ ติดตามชม youcurious เพื่อรับข้อมูลสนุกๆอีกมากมาย ค้นพบมากขึ้น รู้มากขึ้น